สวัสดีพี่น้องป้องปาย เอฟ ซี แฟนคลับ กับช่องยายป่วงลำเพลินตีนเปิ่มลำเพลิน OFFiCIAL มื้อนี้อยู่บ้านบอสอยู่โดมมาให้บอสเฮ็ดไอ้รหัสใหม่ให้เพราะว่าเปลี่ยนเครื่องใหม่พี่น้องเปลี่ยนเครื่องใหม่ก็เลยให้เพิ่นเฮ็ดรหัสให้ใหม่อืมก็ได้แล้วได้ช่องขึ้นมาอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะดีใจแรงบัดนี้ก็สิหมั่นเฮ็ดคลิปเด้อบัดนี้เพราะว่าช่วงบางหันที่ผ่านมาบ่หมั่นแม่นหยังติกล้องก็แตกอันใดก็บ่ชัดอันนี้ก็บ่ได้จั่งซี้แหมมันก็เลยแบบบ่เฮ็ดให้บ่หมั่นแต่ตอนนี้ได้มาแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิหมั่นอยู่บัดนี้สิเฮ็ดอิหยังแหน่ติดตามแหน่เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลก์กดอ่าแชร์กด Subscribe ให้อ่ากดกระดิ่งอืมกดซุอย่างหั้นล่ะพี่น้องอืมยกเว้นแต่อย่าอย่ากดถิ้ม <laughs> โฆษณาก็อย่าผ่านเด้ออืมช่วยสนับสนุนกันนะคะในช่วงโควิดแบบนี้อืมบางหั้นก็พากันขายอ่าเนื้อแดดเดียวแล้วก็อ่าปลาหมึกแห้งอืมแล้วก็ตามหลายๆอย่างตามที่ว่า เอฟ ซี แฟนคลับอยากกินหยังจั่งซี้แหมเพิ่นก็ทักมายายป่วงหาอันนี้ให้แหน่เด้อจั่งซี้เราก็หาให้แล้วก็ส่งให้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอยู่ทางกรุงเทพหรือว่าอยู่ทางอ่าใดที่ว่าเขาบ่อยากออกไปอ่าซื้อจั่งซี้มันเป็นการเสี่ยงจั่งซี้นะแต่อยู่บ้านเรามันก็คันบ่ไปคันบ่ไปได้สัมผัสผู้เป็นอีหลีมันก็บ่เป็นดอกพี่น้องโควิดคันเราไปจั่งซี้เออเราไปซื้อของหลีกเลี่ยงการอ่าชุมนุมหลีกเลี่ยงหม้องฝูงชนหลายหลายจั่งซี้เราก็อยู่ได้พี่น้องก็บ่มีหยังที่น่ากลัวจนเกินไปเนาะอืมจั่งยายป่วงเมือบ้านจั่งซี้เออเมือบ้านปึ๊บบัดนี้แม่ยายป่วงเข้าไปในบ้านปึ๊บเออคนในบ้านก็ว่าอั่นบ่อยากให้เข้ามาเพราะว่ายายป่วงมาบ้านจั่งซี้เออมันก็บ่บ่ได้ไปว่าเพิ่นดอกพี่น้องเพราะว่าอ่าต่างคนก็ต่างย้านกันเนาะเพิ่นย้านเราเราย้านเพิ่นไปจั่งซั้นล่ะเออก็เลยบ่อยากนั่นไปบ่อยากให้เลาเข้าไปดอกอีแม่ก็ดายอืมนั่นล่ะการไปการมาพี่น้องต้องอ่าหลีกเลี่ยงหม้องฝูงชนอ่าหม้องคนหลายหลายอืมไปซื้อของเราก็ใส่แมสปิดปากปิดจมูกไปอ่าซื้อแล้วก็มาอ่าบ่ต้องไปแวะหั้นแวะนี่อืมแล้วก็มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็อยู่ผู้เดียวพยายามอยู่ผู้เดียวอืมอย่าไปอันนั้นอันนี้กับผู้กับคนหลายเราบ่รู้ว่าผู้ใดเป็นบ่เป็นแนวโรคหมู่นี้มัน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 เบิ่งมองด้วยตาเปล่าบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะมันก็ต้องอ่า อ่า ใช้โรคหมู่นี้มัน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 ติดต่อกันทางลมเดินหายใจจั่งซี้เนาะ เออ เราก็จั่งสิรู้จักว่าเราไปนั่งใกล้ผู้นั้นแล้ว ผู้นี้เป็น ผู้นี้บ่เป็นจั่งซี้แหม เราบ่รู้ พอแต่เราเป็น อ่า ไปนั่งสัมผัส อ่า สูดเอาลมหายใจของผู้ ผู้เป็นแล้วเราก็มาจั่ง จั่งติด โรคหมู่นี้มันมันสิเป็นแบบนี้เนาะ โรคห่ากินปอด อือ ห่าตำตับตำปอด <laughs> โรคจักว่าโรคอิหยังดอกพี่น้อง เอาบอกเล่า อ่า บอกข่าวเล่าแจ้งพี่น้องเด้อว่าช่องยายป่วงได้ขึ้นมาแล้วนะคะ อ่า ฝากกดไลก์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง เออ อย่าข้าม แต่ว่าอย่า อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อ อืม เงินบาทสองบาทก็เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กัน อืม การที่บ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้สิ อ่า เว้าทักทายพี่น้องห้านาที เดี๋ยวคลิปต่อไปเราสิเฮ็ดเป็นพุ่นละสิบ สามสิบพุ่นละเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้มาบอกกล่าวเล่าแจ้งซื่อๆพี่น้อง อ่า ให้อยู่ดีมีแรงสุผู้สุคน อ่า เงินทองไหลมาเทมาอยู่ในช่วงกักตัวกะคันเราเฮ็ดหยังบ่ได้เราก็พยายามหาขายทางออนไลน์เอาพวกของแห้ง อืม ยายป่วงว่าสิเปิดร้านก็ยังเปิดบ่ได้อยู่นี่ บ่เปิดไปก็สิขาดทุนถิ่มซื่อๆของก็สิเน่าสิเสียเนาะพี่น้องเนาะ เออ จำเป็นก็เลยสิได้ อ่า ขายออนไลน์ไปก่อน ฝากสนับสนุนให้เด้อพี่น้องเด้อ ขายของออนไลน์ก็ได้ ตอนนี้ขายปลาหมึก อืม ปลาหมึกแบน ปลาหมึกกลม แล้วก็ปลาขี้โกะเนาะ แล้วก็ตาม ตามพี่น้องอยากกินนั่นละ เออ บองปลาแดกให้แหน่เด้อ เฮ็ดอันนี้ให้แหน่เด้อ เอาปลาแดดเดียวมาส่ง ส่งให้แหน่เด้อ เออ จั่งซี้นะ ราคาเราจั่งคุยกันอีกเทื่อหนึ่ง แต่ว่าปลาหมึกแห้ง อ่า กับปลาขี้โกของยายป่วงนั่น แพ็คละร้อยยี่สิบ พร้อมส่งพี่น้อง เราบ่เอา อ่า เปรียบลูกค้า เพราะว่าการส่งนี่ ค่าส่งนี่ก็ขั้นต่ำก็สามสิบห้าบาทแล้วเนาะ แต่ว่าปลาหมึกนี่แพ็คหนึ่งนี่ก็เราไปเอามาแพ็คละร้อย แพ็คละร้อย บัดนี้เราก็มาค่า อ่า พร้อมค่าส่งนั่นร้อยยี่สิบบาทพร้อมส่ง สิเอาเกินนั่นก็บ่ได้ มันสิบ่สมราคาเนาะ นั่นก็อยากให้กินทั่วถึงกันเนาะ อ่า ต่างว่านั่นกันซะเนาะ ตั้งแต่เพิ่นเฮ็ดตู้ปันสุขเพิ่นก็เฮ็ดดอก อืม อันนั้นเราก็ดีกว่าเราอยู่ซื่อๆนำเนาะพี่น้องเนาะ อืม ฝากแหน่เด้อ ไผอยากกินหยังก็สั่งโลด อืม สั่งได้นะ ตอนนี้อยู่ในห้องครูเอ อยู่บ้านโดม บ้าน บ้านโดมใหม่ เอ่อ ของบอส เอาพี่น้องทักทายกันส่ำนี้อยู่ดีมีแรงสวัสดีค่ะ